สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันที่ 29 ธันวาคมครับ จากแผนที่อากาศนะครับเห็นได้ว่า ตัวมวลอากาศเย็นเป็นความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ สังเกตได้จากความถี่ของความกดอากาศบนแผนที่อากาศมีความห่างขึ้นนะครับ เนื่องจากผลกระทบจากลมชั้นบนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดมาปกคลุมนะครับทำให้ตัวมวลอากาศเย็นเริ่มเคลื่อนที่ออก แล้วก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ แต่จากแผนที่อากาศเห็นได้ว่ามีมวลอากาศเย็นความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากประเทศจีนนะครับกำลังเริ่มเคลื่อนลงมาทางตอนใต้มากขึ้น โดยคาดว่าจะมาถึงประเทศไทยประมาณวันที่2ถึง3มกราคมครับ ซึ่งอาจจะทำให้ช่วงนั้นมีอุณหภูมิลดลงแล้วก็มีอากาศหนาวเย็นลงอีกครั้งหนึ่ง จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ในวันนี้ถึงแม้ว่ามวลอากาศเย็นความกดอากาศสูงจะมีกำลังอ่อนลงนะครับ แต่ก็ยังส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นอยู่ แล้วก็ทำให้วันนี้ยังคงมีเมฆน้อยอยู่ครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ วันนี้ตรวจไม่พบกลุ่มเมฆฝนสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็เหมือนกันนะครับ วันนี้ยังตรวจไม่พบกลุ่มเมฆฝนนะครับทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศเย็นไปที่อากาศเย็นถึงหนาวที่ยังคงเย็นถึงหนาวอยู่นะครับ ในวันนี้แล้วก็อาจจะมีอุณหภูมิค่อยๆเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ กับมีหมอกบางนะครับ ในตอนเช้าของวันนี้เนื่องจากตัวความกดอากาศสูงที่เริ่มอ่อนกำลังลง อุณหภูมิสูงสุดเราพยากรณ์ไว้ที่ 29-31 องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดพยากรณ์ไว้ที่ 13-18 องศาครับสำหรับยอดภูยังอยู่ในเขตอากาศหนาวอยู่นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 8-12 องศา ก็ขอให้ประชาชนรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็อากาศเย็นหน้าหนาวเข้ารับปีใหม่นะครับ ก็อาจจะยังคงมีอากาศหนาวเย็นอยู่สำหรับวันนี้ผมขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน